เออเออ
บิงโกบันไดว่ามีหมองไว้ลูกกระตา
นี่ บิงโกบิงโก
Cafe.
บิงโกได้อะไรได้นะ
พี่ได้หมานตลอดเลยใช่ไหมเล่นบิงโก
ให้ความสนุกฝึกสมองฝึก
เริ่มแล้วนะ
โอเคเริ่ม
สมอง
เดี๋ยว แก้วน้ำมีน้ำบ่ล่ะ
บ่มีบ่มี
เลือกสิ
หนึ่งสองสาม
เลือกอะไร
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ไม่ดีเลยตื่นมาก็สวย21ยายแพ้วมีหรือเปล่า
21ของค่อยมีไหม
บ่มีดูของตัวเอง
ไอ้ด้ามีไหมคะ
ฮะทำไมหยิบแล้วล่ะ
อ๋อมัวมัว
มั่วแล้วเดี๋ยวไอ้ด้ามีคนเดียวน่ะโอ้
เอ็มก็มีเหรอเอ็มด้วย
ไหน
มี เฉย
But the one in the middle is free.
นี่ไง นี่
Everybody can have.
21
Oh, okay.
ๆเอาวางไว้
ได้ไม่มีเหรอลูก
เอาเลขต่อไปนะจ๊ะ
หยิบดีๆนะยายแพ้วหยิบไม่ดีนี่นะ
56จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอีกแล้ว
ไม่มีว่ะ
เดนีไม่มีเลยอ่ะ
ยังไง
ยายมี
ได้มีไหม
ยายมี65
ไม่ได้
ไม่ได้ โดน
เลขมันตรงกันไหมเหรอ
ไอ้ด้ามีไหม้คะไอ้ด้า
ไม่ได นี่
ได้มี
ตาดีไหม
ไม่มี
ไหม
น้องเอ็มมีไหม
56โอเคผ่านนะคะ
ยายนีมีหรือเปล่านี่
ไม่มี
ไม่มี
59ค่ะ
เอาไปวางนู่นไม่ต้องไปวางใส่ของตัวเอง
เจนีมีเจนีมี 59
ยายแพ้วหยิบดี
เจนีมี59
ๆยายแพ้วไม่ต้องหยิบแล้วแต่ต่อไปอ่ะ
ไม่ยายมีไหม
ยายนีหยิบซิดวงสมเคราะห์กันอ่ะเอายายนีหยิบ
อ่ะ เอายายนี่หยิบ
นี่ดีหยิบ
เออยายนีหยิบ
16
16
โอ้ยมีแต่คนหยิบไม่ดีไม่ได้สักอัน
16 16
ได้มีไหม
16ใครมี 16
ยายบ้างไหน16
น่าไอ้ด้ามีโอ้ยด้า
ว้าได้ 2
จะเกมก่อนเพื่อนนะมั้ง
ยายก็มันมี
เอาอย่างนี้หยิบ
ยายแพ้วนี่ก็จับแกงตัวเองกับหลานเนาะ
27
27
27
26ไหม
โอ้ยมีแต่คนจับไม่ดีเหรอ
เนี่ย 27
ไอ้ด้ามีไหมลูก
ยายมีไหมนี่
มีไหมลูก 27
ทำไมเราไม่มีล่ะยาย
ไม่มีใคร
นี่ไงของใครเนี่ย
ของฝรั่งไง
เออฝรั่งทำไมไม่เก็บอ่ะ
เอา
ฝรั่งลืมดัวของตัวเอง เอาหยิบ
46
46
มี
เจนี่หยิบตัวเองแล้วงานนี้
ไหน46อะไร
สี่
ข้างบนไม่มี
ตัวจีตัวจี
ไอ้ด้าใกล้แล้วไอ้ด้า
มีหรือเปล่านี่
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ ด้ามีไหม 46 64ไม่ได้ไม่ได้
เอา 64
ยายมีจะโต๊ดว่ะ
มีแต่ตูด
ยายหยิบหน่อย
อ่ะหยิบหยิบ
ถ้าเราพ่อปูก็ไม่ใช่พ่อปู
ของเจ้าของ
ว่าลูก
66
66
6บ่มีอีกแล้ว
66 เอออามี
โอ้ ยครั้งแรกในชีวิต
เป็นว่ามันดวงสมพงษ์กับกูวะ
ไอ้ด้าจะเกมแล้วนะไอ้ด้าได้เยอะกว่าเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวมาทางนี้บ่แม่นติ99แน่น99
ไพ่วะ
ไม่
ไม่ขีดไหม
นี่ดิ
ไม่ต้องอยู่ท่านี้
ไม่มันศูนย์ขึ้นบนนี่ไง
ศูนย์ขึ้นบน66
อ๋อเหรอ
เขาพูดว่ามีอะไรปัญหาเขาพูด
อุตส่าห์กำลังมีเนาะเนี่ย
เออ
71ฉันไม่มีสักอันเลย
71เซละเลข 7
นี่ยายนี่
71นี่
71มีไหม
ฉันมีแต่ 17อ่ะ
71
เจมีจะหนึ่ง
ว้าเชเอ็มเก่งจัง
ยายแพ้วนี่ยังไม่มี
อันนี้ดีพี่กูดิ
40
ไม่มี
พี่บอกไม่มี
อ้าวใครมี 40
40 ได้มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้ดาบิงหรือยัง
ยายนีมีหรือเปล่าดูแต่ของคนอื่นอ่ะ
ไม่มี
ฉันไม่มีสักอันเลยว่ะ
อ้าวไม่หยิบเอง
20 20ฉันก็ไม่มีอ่ะ
ไอ้แพ้วนี่ไม่วินกับเขาเลย
ในแพ้วนี่
20ใครมี20
ยายแพ้ว
เอาดูของตัวเองนะ
พี่ดาวมีไหม ไม่มี เคเอมีไหม 20
เอาโคเลก่อนโค
ยายวีหยิบดีกว่ายายวีหยิบนี่ได้หลายคนนะ
ยายแพ้วเริ่มหัวร้อนแล้ว
โคเลก่อน
ยายแพ้วนี่เริ่มหัวร้อนแล้ว
ปึ๊บ 74ยายแพ้วไม่ได้
74
47ไม่จะโตดวะ
73มีแต่73อ่ะ
อ้าวลุงอาม
อามี
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอันเดียวฟรีนี่คืออะไร
74
ฟรีก็คือชนะไออาร์มถัดมีเลขจะได้อาร์มชนะ
แล้วมีเลขเจ็ดบ่
นี่
ไผชนะได้ยังบ่นี่
ได้เล่น
เอมไปเรียก
เอาเอ็มไปเลี้ยง
50
50
อ่ะอามี นี่ไงของฝรั่งก็มีฝรั่งก็มี
เออ
เออฝรั่งก็มี
ยายวีหยิบต่อหยิบต่อใครหยิบ
เอาตรงไหน 50
ไก่แล้วนะเนี่ยเออหนูก็มี
หนูก็มี
เอาใช่เอ็มทำไมมีเยอะจัง
ไอ้ได้มีหรือยัง
69 69
บิงโก้ บิงโก้
ไหนบิงโก้ตรงไหน
นี่ไงสี่อันนี่ไงไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่มันไม่เรียง
เปิดสีเปิดสี
มันไม่เรียงมันไม่
ได้อย่างนี้ก็ได้
ไม่เรียงต้องเรียง
เนี่ยมันไม่เรียงเลย
ไม่ให้เหรอโอ้อะไรวะที่ก็ไม่ได้เอา
เกือบหลับเกือบหลับแต่กลับมาได้
อ้าวถ้าเรียงตรงนี้ก็จะได้อยู่นะเนี่ย
69
เออคันปกติอันนี้
เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงต้องครบสี่
ปกติมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ต้องเอายึดอ่ะ
มันแล้วแต่แผงมันแล้วแต่แผง
เอาตามนี้ใช่ไหม
ยึดแผงนี้นะจ๊ะอันนี้แผงภูมิลล่านะจ๊ะ
ห้าอันเหรอ
ได้เลขอะไรยาย
ต้องห้าแถวใช่ไหมถึงจะ
อันนี้ 69
เอา
บิง
อยู่ไหน
4ตัวไงเพราะว่าอัน
มันหาหา
เอา 69ทำไมซ้ำเลย
นึงฟรี